ว่าวตลอดเวลาครับผมว่าวทั้งเรื่องเลย
ห่วงไหมคะต้องบินไปบินมาตลอด
อ๋อเขาบอกว่าไปเลยไปไปหาเงินก็คิดพูดคุยกันตลอด แต่ว่าเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกก็ท้าทายอยู่ว่าผมเซอร์ไพรส์เขาไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยอ่าแต่ผมก็โอเครอดูรอดู
อะไรยังไงฮะ
ชื่อเรื่องว่าขอนแก่นลำเพลินครับก็คือจะถ่ายทำที่ขอนแก่นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย จริงๆก็ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าผมก็บินไปบินกลับตลอดครับช่วงนี้ก็พยายามเร่งถ่ายทำกันอยู่ครับบอกเลยว่า สนุกมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายมากๆแล้วก็ผมชอบใน production ของหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการแบบโปรโมทแล้วก็สื่อสารเกี่ยวกับวัฒนธรรมอีสานในออกมาในรูปแบบ
ส่วนคนที่ จะรับรางวัลนะคะขอเรียนเชิญทางข้างในเลยนะคะจะเป็นนักธุรกิจซี
แบบของเรา ซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะซ้ำใครแน่นอนครับผม
อี โอ ต่างๆ
ถือว่า
นะ
นะคะ
ถือว่า
รอบสิบปีเลยไหมกับภาพยนตร์
เดี๋ยวจะมีการเดี๋ยวเดี๋ยวทางด้านนี้เสร็จแล้วจะได้เออทางบนเวทีจะได้เริ่มงานนะคะ
ภาพยนตร์จริงเราก็มีไป เล่นเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้เราเป็น main หลัก เป็น main หลักเลย
เป็นหลักในรอบ
เรื่องที่แล้วเรื่องที่แล้วเล่นเป็นผี
ขออนุญาตนะคะเชิญทางด้านในได้เลยนะคะ
ของพี่แดน เรื่องนี้เล่นเป็นคน <laughs> แต่ว่าเป็นหนุ่มอีสานก็คือแบบผมรับเรื่องนี้เพราะว่า
ค่ะขอบคุณนะคะ
ด้วยพี่บอยด้วยพี่บอย
ขอบคุณค่ะ
เอ เอฟสาม ที่เป็นผู้กำกับแล้วก็เขียนบทด้วยแล้วก็ด้วยความที่
เรียนเชิญขอบคุณนะคะ เรียนเชิญทางด้านในได้เลยค่ะ
อ่าเป็นหนังอีสานด้วยครับแล้วก็อยากจะโปรโมทหนังบ้านเรา
เออ
สถานที่ท่องเที่ยวบ้านเรา
สายสารนี่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ว่าวตลอดเวลาครับผมว่าวทั้งเรื่องเลย
เสร็จยังพี่เต๋า
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเพราะตอนนี้จริงๆวันนี้เขาก็ถ่ายนะแต่ผมหนีมาแล้วรางวัลก่อนแล้วผมรับรางวัลแต่พรุ่งนี้ผมบินกลับ
คือต้องบินไปกลับตลอด
เดี๋ยวผมบินไปแล้วก็เดี๋ยวอยู่ประมาณสองวันสามวันแล้วก็กลับมาอีกครับใช่ใช่ฮะ
แบบนี้คุณคุณแฟนเป็นห่วงไหมคะต้องบินไปบินมาตลอด
อ๋อเขาบอกว่าไปเลยมาไปเลยไปไปหาเงิน <laughs> อะไรเงี้ยเดี๋ยวลูกแมวก็ดูแลเองอะไรเงี้ย
หาเงินแต่งงานเหรอ
อ่าเรื่องนี้ก็จริงๆหาอยู่แล้วครับหาอยู่แล้วใช่
หมดเลยนะเดี๋ยวนี้
ใช่เขาพอได้เปิดตัวเปิดเลยเปิดเลยอะไรเงี้ยเขาเขาขอไว้แล้วไงแต่นี้เราเราไปขอเขาว่าเราเปิดเถอะอะไรเงี้ยครับน่าเพราะเราก็ มาหลายปีแล้วเจ็ดแปดปีแล้วอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อแต่ว่าเป็นฝ่ายเขามากกว่าที่บอกว่าไม่ต้องเปิดตัว
ใช่ตอนแรกเขาไม่อยากวุ่นวายเท่าไหร่เพราะเขาอยู่นอกวงการเนี่ยครับอะไรเงี้ยแต่พอเปิดตัวก็เออไม่เป็นไรแฟนคลับก็ support กับมุมมองแต่แบบ
ถ่ายรูปถ่ายรูปได้ถ่ายรูปได้
ผมทำงานอย่างเดียวนี่ก็เห็นมุมมองส่วนตัวมากขึ้น
อ่า ยิ้มยิ้ม
คนก็ชอบแล้วคนก็เริ่มติดตามอะไรเงี้ยครับตอนนี้คนก็ไปตาม TikTok แฟนผมเยอะแล้ว
โอเค น่ารักทั้งนั้นเลยนะคะหลากหลาย
ตอนนี้รับงานเองแล้ว
อ่า
เออ
อินฟลูเอนเซอร์แล้ว
กลายเป็น influ แล้ว
อาจจะขอเร็วหน่อยนะคะ
ผมไม่มีงานแล้วตอนนี้ใช่ครับ
จริงๆมันมันมันวุ่นวายเหมือนที่เขาคิดไว้ก่อนหน้านี้ป่ะว่าแบบเออชีวิตเขาจะวุ่นวายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าอยู่ที่ timing มากกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้ timing ผมกำลังดี
อ่า
ใช่ครับเรื่องด้วยเราโตขึ้นด้วย
แล้วต่อไปนะคะทางนี้
แฟนคลับก็เข้าใจมากขึ้นด้วย
กรีโท
ใกล้ถึงจุดที่จะแต่งงาน
ใครทำได้ดูดันไม่เกรงใจใคร
ก็คิด พูดคุยกันตลอด
แน่
แต่ว่าเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวบอก เขาก็บอกว่าอยากให้เราเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ ซึ่งเขาก็ท้าทายอยู่ว่าผมเซอร์ไพรส์เขาไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยอ่าแต่ผมก็โอเครอดูรอดู
แล้วแม่
ไม่มีครับ
คุณค่ะ
ไม่มีไม่มีเรื่องนี้ครับไม่มีใช่ครับ
อ่าค่ะเชิญเลยค่ะเชิญพี่กฤษ